สวัสดีครับเดี๋ยวเราก็สู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่กูสอบมา สิบสี่ ครั้งนะครับ พัฒนาตัวเองนะ แล้วก็เก็บวิชามารต่างๆ มากมายนะครับ และที่สำคัญนะเว้ย กูใส่วิชามารพวกนั้นไว้ในคอร์ส เก้าร้อยเก้าสิบ บาท IELTS ต่อ skill เท่านั้นนะครับ ลิงก์ใน description add line มาเลยนะ ใครจะสอบ IELTS นี่แหละ สุดยอดมากๆนะจ๊ะ โอเค มาวันนี้นะครับผมจะเล่าเรื่องของเรียนยังไงให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง Cambridge University นะแน่นอนเนี่ย Cambridge เป็น University ที่ค่อนข้างจะโด่งดังใช่ไหมครับอันดับต้นๆของโลกนะแล้วมันจะมีเด็กฆ่าตัวตายทุกปีนะครับเพราะว่าเรียนหนักเหี้ยๆนะแต่ผมเนี่ยไปเที่ยวเมืองนอกนะสนุกสนานปาร์ตี้กินเหล้าหม้อหญิงนะครับแล้วก็ยังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอยู่ดีนะผมมีเทคนิคยังไงในการเรียนนะแล้วผมมีวิชาอะไรมีใช้ trick อะไรนะที่พวกมึงสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะผมเน้นนะเอาไปใช้ได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกมึงยังเรียนอยู่ต้องไม่ว่าจะอยู่มัธยมอยู่มหาลัยก็ตามฟังนะจ๊ะมีประโยชน์แน่นอนโอเคผมเรียน เอ ไอ Engineering ถูกไหมครับก็เป็นคอร์สที่ค่อนข้างจะโหยากนะครับเป็นหนึ่งในคอร์สที่ยากที่สุดเลยนะครับและผมมีวิธีวิธียังไงในการเรียนนะครับผมโอเคผมจะบอกเลยตรงๆดื้อๆนะมันจะมีอยู่สองช่วงในการเรียนของผมนะครับหนึ่งคือช่วงยังไม่สอบสองคือช่วงกำลังจะสอบนะช่วงแรกชิลช่วงที่สอง sprint ผมเรียกว่า sprint sprint ก็คือลุยไปเลยนะครับอ่านหนังสือเยอะเหี้ยๆต่อวันโอเคนะโอเคผมจะย่อยอย่างนี้คือเคมบริดจ์เนี่ยมันจะสอบแค่สมมติว่าเรียนในหนึ่งปีถูกไหมครับมันจะสอบแค่ช่วงก่อนจบเท่านั้นนะเรียนสิบสองเดือนเนี่ยมันจะมันจะสอบในช่วงเดือนสุดท้ายอย่างเดียวมันจะไม่มีสอบเก็บ unit เก็บ unit อะไรพวกนี้ไม่มีนะครับมันจะสอบปึ้งทีเดียวแม่งสิบตัวนะทุกอย่างชีวิตกูเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลยนะคะแนนทุกอย่างอยู่ตอนสุดท้ายนะครับเพราะนั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่ผมเปิดเรียนขึ้นมาผมก็ชิลดิครับนะผมก็ชิลไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ได้นะครับอ่าแต่แต่อันนี้สำคัญนะทุกคนสิ่งที่มันจะบอกว่าพวกมึงจะเก่งกับไม่เก่งในมหาลัยนะหรือในมัธยมก็ตามนะในห้องคือแบบนี้นะครับคือตอนแรกเนี่ยพวกมึงทุกคนเนี่ยมันก็จะชิลอยู่แล้วเพิ่งเปิดเทอมมานะครับรู้สึกโอ้ยอีกนานกว่าจะสอบอีกนานกว่าจะสอบพวกมึงก็จะชิลถูกไหมอ่าอ่าชิลได้นะครับแต่สิ่งที่ผมทำก็คือเราจะต้องเก็บเลคเจอร์เป็นรายวันให้ได้นะยกตัวอย่างในวันหนึ่งเนี่ยผมเรียนสามถึงสองถึงสามชั่วโมงนะครับสองถึงสามเลคเจอร์เลคเจอร์ชั่วโมงถูกไหมสองมีสองถึงสามเลคเจอร์ต่อวันนะวันหนึ่งสามชั่วโมงชิวๆนะนี่ขนาด University ที่ เออยากที่สุดนะ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันนะ แล้วพอเราเรียนเลคเชอร์เสร็จปุ๊บ ให้เรามาจดทันทีเลยว่าวันนี้ในห้องเนี่ยกูเรียนอะไรแล้วกูเข้าใจอะไรนะครับ จดยังไงนะครับ จดยังไง วิธีจดก็คือจดเฉพาะในสิ่งที่เราเข้าใจนะครับ สิ่งที่ต้องเข้าใจ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องจำ บางคนเนี่ยจดจดจดตาม textbook ตาม แต่ว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมึงอย่าไปจด จดทำเหี้ยอะไร เพราะมึงไม่เข้าใจอยู่ดีลองกลับมาอ่านนะครับ ไม่ต้อง เมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนั้น ผมก็จดในสิ่งที่กูไม่เข้าใจ มันไม่ช่วยอะไรนะครับ จดสรุปมา เรียนให้เข้าใจนะ เรียนในห้องให้เข้าใจ และสรุปในสิ่งที่เราเข้าใจลงกระดาษนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยใน หนึ่ง วันนะครับ ผมเรียน หนึ่ง ชั่วโมง of lecture ผมจะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงในการสรุปว่าวันนี้เรียนอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีเลคเชอร์สองถึงสามชั่วโมงต่อวัน แสดงว่าผมต้องอ่านหนังสือวันนั้น สี่ถึงหก ชั่วโมง ถูกไหมเพราะว่าต้องใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงในการเรียน หนึ่ง ชั่วโมงในการจดนะครับ สรุปให้เสร็จเป็นวันๆนะ วันนี้เสร็จแล้วไปเที่ยวได้ วันนี้เสร็จแล้วไปเที่ยวได้นะครับ เรียนเสร็จปุ๊บจดสรุปเลยหลังเรียนนะครับ มันต้องเสร็จเป็นวันๆ เพราะตอนที่เราเรียนเสร็จใหม่ๆอ่ะสมองของเรายังมีความรู้ตรงนั้นอยู่นะครับ เราจะไม่ต้องกลับไปอ่านใหม่นะ คือในห้องอ่ะตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนเสร็จปุ๊บ เอาสิ่งที่เราเข้าใจมาจดเลยนะ แล้วมันก็จะย้ำว่าเออ กูเข้าใจตรงนี้แล้วนะ เราก็ผ่านไป content อื่น พรุ่งนี้ไปลุยต่อ ต้องเคลียร์เป็นรายวันนะครับ ถ้าเกิดใครหมกเนี่ย คนหมกก็คือกูไม่เข้าเลคเจอร์ถูกไหมไม่เข้าเลคเจอร์กูค่อยกลับมาดูออนไลน์ย้อนหลัง หรือกูค่อยกลับมาอ่าน textbook ย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะอยู่มหาลัยมัธยมก็ตามนะครับ คุณครูสอนถึงไหนไม่รู้กูค่อยกลับมาอ่านทีหลังตอนก่อนสอบก็ได้ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ฟังเห็นไหมนี่สำคัญมากๆ เพราะถ้าเราเคลียร์เป็นรายวันรายวันรายวัน ย่อย task ออกมา ความง่ายของการเรียนมันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับ ทุกคน อืมโอเค คราวนี้ อ่ะหลายคนบอกว่าบางทีเราก็ต้องโดดเรียนไปเที่ยวอะไรพวกนี้ เออไม่ว่างอะไรอย่างงี้ โอเค สามารถเป็นรายอาทิตย์ได้นะครับ สมมติว่าเคลียร์ทุกเลคเจอร์พร้อมสรุปในอาทิตย์เนี้ยเราในหนึ่งอาทิตย์เราจะต้องเคลียร์ทุกอย่างที่เราค้างมาให้จบหมด แล้วเริ่มอาทิตย์ใหม่อ่ะเราต้องเคลียร์ต้อง set deadline ให้ตัวเองว่าจะต้องเคลียร์ภายในหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นะรายวันยิ่งดี แต่ถ้าใครทำไม่ได้เป็นหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ เห็นนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ เข้าใจโอเค ไปกันต่อ แล้วคราวนี้ตอนที่ผมเรียนไปช่วงแรกผมก็จะเคลียร์เลคเจอร์ไปทีละวันทีละวันให้มันเข้าใจถูกไหมครับแล้วเวลาว่างก็ไปเที่ยวไปเที่ยว คราวนี้ก่อนจะสอบนี่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับสองถึงสามเดือนเราจะอยู่ใน phase ของ sprint นะครับ ผมเนี่ยจะเนี่ยเคลียร์ทุกอย่างไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับ โฟกัสที่การติว past paper อย่างเดียวนะเราเรียนได้เข้าใจแล้วเรากลับมาอ่านโน้ตนะก่อนที่เราจะเริ่ม phase เนี้ยเราต้องกลับมาอ่านโน้ตก่อนว่ามีตรงไหนที่เราเข้าใจบ้างเออตรงนี้เข้าใจตรงนี้เข้าใจตรงนี้เข้าใจโอเคไหมมีตรงไหนไม่เข้าใจไม่เป็นไรขอให้มันเป็นส่วนน้อยนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องไปอ่าน textbook ใหม่แล้วนะเพราะเราอ่านมาแล้วเราสรุปมาแล้วว่าเราเรารู้อะไรบ้างนะครับเราก็เอานั้นอะเอาโน้ตที่เราทำมาอ่านนะก่อนที่จะเริ่ม phase เรียกว่า sprint นะครับ sprint คืออะไรคือเราคือกูเนี่ย ทำ past paper นะทำ past paper อย่างเดียวนะครับ วันหนึ่งสิบสอง อัน วันหนึ่งสิบห้า อัน แล้วแต่จะสอบอะไรก็ตามสอบ ตอนนั้นผมสอบเอ่อ Model เอ ไอ นะ ไปลุยเลย Machine Learning เนี่ยสิบวันหนึ่งสิบสอง paper นะครับ ผมมีการสอนวิธีการจัดจดจัดตารางเวลาในการทำ past paper เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกมึงไปดูได้ไปลากดูในคลิปได้เลยนะเห็นไหมคือใช้เวลา สองถึงสาม เดือนเนี่ยลุยไปเลยนะครับ คือสู้เต็มที่นะ เพราะว่าพวกมึงเนี่ยทำไมถึงทำงี้ทำไมมันถึง effective เพราะว่าตอนที่เราอ่าน สองถึงสาม เดือนเนี่ย อ่ะมันจะมีความ fresh ตอนที่เราอ่านนะครับ การทำ past paper มันคือทำให้เราคุ้นชินกับคำตอบกับข้อสอบ ถูกไหมครับ แล้วสมองของเรามันก็ยังจะจำได้อยู่ตอนที่เราไปสอบนะ แต่ถ้าเราทำ past paper มาทั้งปีเลย ทั้งปีเลยนะ แล้วค่อยๆทำค่อยๆทำนะครับเราสองถึงสามเดือนก็ค่อยๆทำแล้วก็ไปเที่ยวทำค่อยๆเที่ยวแบ่งงานไปอย่างนั้นอะสมองเราจะลืมส่วนใหญ่ไปแล้วนะครับ อันนี้คือคล้ายๆกับเทคนิคที่ผมใช้ตลอด คือ sprint ทีเดียว สองถึงสาม เดือนปึ๊บได้ first class ทันทีนะ แต่พวกมึงจะต้องมีความอดทนตอน สองถึงสาม เดือนนั้นมากๆนะครับ คือสู้เต็มที่สู้ยิบตาว่างั้นเถอะนะ เลิกไปกินเหล้ากับเพื่อนนะ เลิกดูดกัญชานะทุกคนนะพวกใครดูดกัญชากูไม่ดูดนะ แล้วเลิกนะครับ เลิกสูบบุหรี่เลิกเลิกทุกอย่างเห็นไหมเลิกให้หมดนะครับ เลิกไปเที่ยวกับผู้หญิง เลิกไปม่อสาวไม่ดีนะ เลิกให้หมด โฟกัสที่สอบอย่างเดียว สองถึงสาม เดือนเนาะแล้วพวกมึงจะรู้ทันทีเลยว่า first class ไม่ยากนะครับ นี่คือเทคนิคที่ผมทำและใช้ในการได้ first class ที่ University of Cambridge แล้วมันสามารถเอาไปใช้ได้กับทุก University แน่นอนนะ เพราะขนาดกูยังทำมาแล้ว พวกมึงก็ต้องทำได้เหมือนกัน โอเค อืม โอเค ลุยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้แล้วนะ เอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองด้วยนะ ถ้าฟังเฉยๆ ไม่ได้เอาไปใช้ ไม่ได้ที่อะไรนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณนะครับทุกคน ตอนนี้ผมมี หมื่น subscribe แล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆที่กด subscribe กันนะครับ แล้วผมก็อยากจะให้ subscriber ทุกคนของผมเนี่ย ตั้งใจเรียนนะ มีพลังในการอ่านหนังสือพลังในการทำงานนะครับ ก็สู้ไปด้วยกัน ไปได้ไกลนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครอยากเรียน IELTS เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทักมาเลย add line ลิงก์ description นะเด้อ See you bye bye.